เผ่าปีศาจจำนวนมากได้เข้าโจมตีเผ่ามนุษย์ทำให้เผ่ามนุษย์นั้นล้มตายเป็นจำนวนมากซึ่งมีผู้พิทักษ์ทั้งสี่คอยปกป้องพวกเขาเห็นว่าเผ่ามนุษย์คงไม่สามารถสู้เผ่าปีศาจได้อีกต่อไปผู้พิทักษ์ทั้งสี่จึงตัดสินใจยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเผ่ามนุษย์ให้คงอยู่ต่อไปแม้ว่าวันนี้พวกเขาจะเสียสละชีวิตแต่ผู้ปีศาจก็จะต้องเสียหายอย่างหนักเหมือนกันซึ่งพวกมันเนี่ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยร้อยปีในการฟื้นฟูเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็คงจะมีผู้มีพรสวรรค์เหนือกว่าพวกเขาเข้ามาเปลี่ยนชะตากรรมของเผ่ามนุษย์ได้สี่ผู้พิทักษ์ได้ถ่ายโอนพลังของตัวเองทั้งหมดตั้งเป็นตาผนึกพลังของตาผนึกได้ทำลายผู้ปีศาจจนสิ้นสี่ผู้พิทักษ์จะมีอาวุธที่แตกต่างกันก็จะมีกระบี่แห่งดวงดาวหอกแห่งปัตตภีและส่วนอีกสองอาวุธเอาไม่ได้บอกกันนะ ทั้งสี่คนรวบรวมพลังจนถึงขีดสุดและร่างกายของพวกเขาก็สลายหายไปเหลือไว้เพียงแค่อาวุธของพวกเขาเท่านั้นทหารที่ต่อสู้ร่วมกับผู้พิทักษ์ต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาได้ไว้อาลัยต่อผู้พิทักษ์ทั้งสี่คนการเสียสละชีวิตของผู้พิทักษ์ทั้งสี่ทำเอาปีศาจตนนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแถมเผ่าปีศาจของมันก็ได้รับความเสียหายหนักมากพวกมันไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ภายในระยะเวลาร้อยปีพวกมันเนี่ยคิดจะแก้แค้นเผ่ามนุษย์อีกครั้งรอให้ถึงเวลานั้นก่อนละกันความเกลียดชังครั้งนี้ตระกูลของข้าจะจดจำไว้หลังจากเหตุการณ์สงครามพวกเผ่ามนุษย์ก็ร่วมมือกันซ่อมแซมกำแพงซึ่งกำแพงนี้จะมีความสำคัญต่อความปลอดภัยของเผ่ามนุษย์ถ้าหากไม่มีกำแพงนี้แล้วก็เผ่ามนุษย์คงโดนเผ่าปีศาจกวาดล้างไปหมดแล้วท่านผู้อาวุโสคนนี้บอกกับทหารว่าการค้นหาผู้พิทักษ์ใหม่ทั้งสี่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนแก่ให้พวกทหารตรวจสอบทุกคนที่อยู่บนภูเขาผู้พิทักษ์แห่งนี้ทำทุกวิธีทางเพื่อค้นหาผู้ที่ถูกเลือกให้เจอถ้าหากไม่รีบหาแล้วก็ภูเขาผู้พิทักษ์แห่งนี้อาจจะถูกเผ่าปีศาจโจมตีอีกครั้งก็เป็นได้ซึ่งผู้พิทักษ์ทั้งสี่ที่เสียสละชีวิตตัวเองไปคือผู้ที่ถูกเลือกจากสวรรค์มีพลังและความสามารถสูงมากซึ่งผู้คนบนโลกมีมากมายนับไม่ถ้วนคงจะหาผู้ถูกเลือกได้ยากมากพวกทหารก็คิดว่าอาจจะหาพวกเขาเจอได้ยากแต่พวกเขาก็ยังเชื่อตราบใดที่ช่วยกันพยายามค้นหาอย่างเต็มที่ก็คงต้องเจอมนุษย์ที่มีพรสวรรค์แน่นอนและแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันตามหาผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตัดมาที่ตระกูลแห่งหนึ่งซึ่งตระกูลนี้ได้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งทารกตัวน้อยได้กำเนิดพร้อมกับมังกรฟ้าอาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กทารกคนนี้คือผู้ที่ถูกเลือกก็เป็นได้มีบุญมีบารมีสูงอะไรอย่างนั้นพวกเขาได้ตั้งชื่อเด็กทารกคนนี้ว่าหลูเทียนซึ่งพ่อเนี่ยคิดว่าถ้าเด็กน้อยคนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่จะส่งไปที่ภูเขาผู้พิทักษ์ไอ้ผู้วิเศษแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นคนคอยดูแลฝึกสอนมีผู้อาวุโสคนหนึ่งบอกว่าคุณหลุนเป็นนิกายแรกของโลกซึ่งนิกายนี้เป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์ผู้ที่สามารถผ่านการฝึกฝนจากคุณหลุนได้จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงซึ่งผู้อาวุโสคนนี้เดินทางมาไกลเดินทางมาหลายปีแต่ก็ยังไม่เจอผู้ที่ถูกเลือกเลยผู้อาวุโสสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเขาจึงรีบวับหายตัวไปทันทีตัดมาที่เด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนี้กำลังต่อสู้กับเสือขาวอยู่นะซึ่งเสือขาวก็ถูกเด็กคนนี้จัดการได้อย่างง่ายดายผู้อาวุโสวับมาหาเด็กคนนี้นี่แหละนะผู้อาวุโสได้กลายร่างเป็นตัวตนที่แท้จริงกลายร่างเป็นตาแก่งำเหงือกที่ไหนวะเนี่ย หนวดยาวเชียวแกเห็นฝีมือของเด็กคนนี้ก็ชื่นชมทันทีเป็นฝีมือที่ยอดเยี่ยมมากดีมากอหน่วยก้านไม่เลวแต่ยังดูโง่นิดหน่อยนะ ซึ่งตาแก่ก็ได้ถามกับเด็กคนนี้ไปว่าเจ้าต้องการให้ข้าเป็นอาจารย์หรือเปล่าแน่นอนละว่าเด็กคนนี้แม่งไม่ยอมพุ่งเข้ามาจะใส่ตาแก่แต่ตาแก่ดิดนิ้วทีเดียวทำเอาเด็กคนนี้หยุดชะงักโดนจับเอาไว้ซึ่งแกเนี่ยก็ชื่นชมเด็กคนนี้เลยนะเจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนี่เป็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติแต่น่าเสียดายที่มีพลังของมังกรฟ้าถึงจะไม่ค่อยฉลาดแต่เจ้าก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วตาแก่ก็พาเด็กคนนี้กลับไปที่นิกายด้วยตาแก่จะฝึกสอนวิชาให้เพื่อให้เขากลายเป็นคนฉลาดและคนแข็งแกร่งภายในภาคหน้าในอนาคตเจ้าจะเป็นผู้พิชิตเหล่าปีศาจได้อย่างแน่นอนและยังสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ถัดมาที่เด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนี้เป็นอัจฉริยะของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้เขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งหญิงสาวคนนี้ก็อ่อยเลยนะอ่อยตั้งแต่เด็กเลยแสดงออกตั้งแต่เด็กเลยอะ ซึ่งเด็กชายคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองมีนามว่าเซียวฟ้าผู้หญิงก็บอกว่าข้าชอบเจ้าจริงๆเลยนะพระเอกก็เชื่ออย่างสนิทใจซึ่งนางก็หลอกล่อพระเอกเจ้าสามารถทำทุกอย่างเพื่อข้าได้ไหมแน่นอนว่าพระเอกยอมทุกอย่างซึ่งนางเนี่ยต้องการวงล้อชีวิตของพระเอกวงล้อชีวิตคล้ายๆพลังงานบางอย่างหรือว่าเป็นแก่นพลังงานอะไรอย่างนั้นน่ะซึ่งนางเนี่ยต้องการจากพระเอกมากพระเอกก็ลังเลใจจะให้ดีไหมนะเพราะว่าอาจารย์เคยบอกไว้ว่าวงล้อชีวิตนี้ให้ใครไม่ได้ด้วยนางก็พูดไปเลยนะในเมื่อกี้เจ้าบอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อข้ายังไงล่ะพระเอกก็หลงสิครับหลงไหลในความน่ารักของนางก็เลยยอมดึงวงล้อแห่งชีวิตของตัวเองออกมารูปร่างลักษณะของวงล้อชีวิตนี้คล้ายๆกับไข่มุกไฟนี่แหละครับคือแท่นพลังหรือแก่นพลังของพระเอกเมื่อพระเอกดึงมันออกมาแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกหมดแรงและเขาก็ได้มอบวงล้อชีวิตให้กับนางไปหลังจากที่นางได้สิ่งนี้ไปแล้วนางก็เดินจากพระเอกไปพระเอกก็พยายามห้ามนางในเจ้าบอกว่าเจ้าจะไม่ไปจากที่นี่ยังไงล่ะซึ่งนางก็ไม่สนใจพระเอกพอได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วแล้วนางก็จากพระเอกไปอย่างไม่มีวันกลับอย่างไม่มีวันกลับไม่ได้หมายความว่าตายแล้วนะจะเจอได้อีกแต่เจอที่อื่นน่ะ ซึ่งเรื่องตะกี้นี้ก็เป็นเรื่องราวที่พระเอกเคยเจอตอนเด็กซึ่งในปัจจุบันพระเอกได้เติบโตเป็นหนุ่มแล้วเขาก็ยังคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่พระเอกก็คิดเลยนะทำไมกูโง่ขนาดนี้วะเห็นผู้หญิงดีกว่าแก่นพลังของตัวเองระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งคิดอยู่นั้นก็มีสาวงามคนหนึ่งมาตามพระเอกซึ่งนางมีนามว่าเสี่ยวโต้หยาตั้งแต่ที่พระเอกสูญเสียวงล้อชีวิตไปเขาก็กลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในหมู่บ้านในเรื่องวิชาการต่อสู้เป็นการทำเรื่องผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเลยจริงๆบอกแล้วอย่าเห็นผู้หญิงดีกว่า เสี่ยวโต้หยาก็ถามกับพระเอกไปเลยนะพี่ยังคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่อีกเหรอถึงจะคิดถึงไปก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้พี่รีบไปฝึกต่อเถอะพี่แอบมาอู้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่กลัวพ่อของพี่โกรธเอาเหรอซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวพ่อเลยถึงข้าจะฝึกหนักเท่าไหร่สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมพลังของข้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระเอกจะพูดอย่างนั้นเสี่ยวโต้หยาก็ยังลากพระเอกกลับไปฝึกซึ่งระหว่างเดินทางกลับเนี่ยก็มีชาวบ้านแซวทั้งสองคนเลยนะว่าทั้งสองคนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กหากเติบโตเป็นผู้ใหญ่คงต้องเป็นผัวเมียกันแน่นอนเลยเนี่ยพระเอกก็รู้สึกเขินอยู่หน่อยๆนะก็พูดเกินไป ในหัวของพระเอกตอนนี้ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนไร้ประโยชน์ของหมู่บ้านไม่อยากให้เสี่ยวโต้หยาเข้าใกล้มากเกินไปไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้าชินกับการอยู่คนเดียวแล้วเจ้าไม่ต้องมาดูแลข้าแล้วเสี่ยวโต้หยาได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกน้อยใจอยู่หน่อยๆถึงอย่างนั้นเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเสมอข้าจะปกป้องเจ้าทุกที่ที่ข้าทำได้รับรองระหว่างเดินทางเสี่ยวโต้หยาเล่าให้พระเอกฟังว่าข้าได้ยินมาว่าชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นลำเส้นมาล่าสัตว์ในเขตหมู่บ้านของเราครั้งนี้มีคนตายไปหลายคนด้วยซึ่งพระเอกก็บอกไปเลยว่าหากไม่ใช่เพราะการตายโดยบังเอิญของผู้นำรุ่นก่อนหมู่บ้านของพวกเรา คงจะเป็นผู้นำของทุกหมู่บ้านไปแล้วซึ่งผู้นำหมู่บ้านในตอนนี้ก็คือพ่อของพระเอกนั่นเองพี่อย่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวท่านพ่อของพี่มาได้ยินจะเสียใจนะเพราะตอนนี้ท่านมีความกดดันมากอยู่แล้วกับการเป็นผู้นำของหมู่บ้านข้ามั่นใจในความสามารถของท่านลุงว่าจะสามารถปกป้องหมู่บ้านของพวกเราได้ไม่ให้หมู่บ้านอื่นมารังแกพ่อของพระเอกก็กำลังฝึกให้กับเด็กหนุ่มหยัวนะซึ่งการฝึกก็ทรหดมากให้ยืนถือน้ำและยื่นแขนออกไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยซึ่งคนที่ฝึกฝนเนี่ยก็เริ่มจะไม่ไหวไม่สามารถทนอาการเจ็บปวดได้แต่พ่อของพระเอกก็ยังฝืนให้ศิษย์ทำต่ออีกหนึ่งชั่วโมงซึ่งลูกศิษย์คนนี้ต่างก็สงสัยว่าทำไมไม่ให้พระเอกยืนแบบพวกเขาบ้างเมื่อพ่อได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้พระเอกยืนสามชั่วโมงพระเอกก็บอกเลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้ เหมือนว่าไอ้ศิษย์คนนี้จะไม่ชอบขี้หน้าพระเอกยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย แน่นอนเลยซึ่งศิษย์คนอื่นก็ไม่อยากให้พระเอกฝึกลงนะเพราะเห็นว่าพระเอกไม่มีวงล้อชีวิตแล้วแต่พระเอกก็บอกเลยไม่ต้องเป็นห่วงพี่เสี่ยวฟาคนนี้ไม่เป็นอะไรหรอกพระเอกก็มั่นใจสุดขีดว่าอากูทำได้แน่นอน <laughs> ซึ่งไอ้ศิษย์ขี้อิจฉาก็ด่าพระเอกไปเลยนะแม้ว่าเจ้าจะได้รับวงล้อชีวิตเมื่อตอนเจ้าอายุน้อยกว่าแปดขวบตอนสิบขวบก็เข้าไปในภูเขาป่าและฆ่าสัตว์ป่าได้มากมายแต่เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่ในอดีตข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่าตอนนี้เจ้าจะทำอะไรได้บ้างซึ่งพ่อของพระเอกเนี่ยก็ไม่อยากให้พระเอกเสียหน้านะเลยสั่งให้พระเอกไปฝึกซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ทำท่าฝึกเหมือนกับทุกคนเลยศิษย์ที่อยู่ข้างเดียวกับพระเอกก็มั่นใจว่าสักวันพระเอกจะมีโอกาสที่จะซ่อมแซมวงล้อชีวิตให้กลับมาเหมือนเดิมได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นตามที่คิดเขาคนนี้ก็จะปกป้องพระเอกตลอดไปคนอื่นก็มีความคิดเดียวกันพ่อของพระเอกบอกว่าการฝึกครั้งนี้จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองตอนนี้สัตว์ป่าโจมตีหมู่บ้านเราทุกปีหากพวกเจ้ายังไม่ได้ฝึกวงล้อชีวิตให้สำเร็จแล้วก็ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงเมื่อถึงเวลานั้นพวกเจ้าก็จะตายพ่อของพระเอกเห็นว่าพระเอกมาสายก็เลยลงโทษให้พระเอกยื่นต่ออีกสองชั่วโมงซึ่งทุกคนต่างคัดค้านแค่หนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วมั้งมันนานเกินไปพระเอกของเราเนี่ยก็เริ่มจะฝึกไม่ไหวแต่เขาก็ยังฝืนตัวเองฝึกท่านี้ต่อไปข้าจะตั้งใจซ้อมวงล้อชีวิตเพื่อปราบสัตว์ร้ายเพื่อปกป้องหมู่บ้านเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพ่อของพระเอกสั่งให้ทุกคนพักนอกจากพระเอกที่พ่อยังสั่งให้เขาฝึกต่อไปพระเอกก็ยังคงฝืนตัวเองฝึกต่อไปเรื่อยๆส่วนสองคนนี้ก็ฝึกตามพระเอกไปด้วยพ่อบอกกับพระเอกว่าถ้าเจ้าไม่ไหวแล้วก็ก็ลงมาพักได้นะพระเอกก็ยังคงฝืนตัวเองฝึกต่อไปเพราะว่าเวลาเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเสี่ยวโต้ยาเนี่ยก็เป็นห่วงพระเอกมากถ้าพี่ถือไม่ไหวก็ไม่เป็นไรหรอกลงมาพักก่อนเถอะพระเอกของเราก็ไม่สนใจอากูจะฝึกต่อ <laughs> พระเอกได้หลับตาทำสมาธิทำให้พลังของเขาเป็นประกายออกมาเงียบสงบนิ่งเป็นอย่างมากแบบว่าไม่ขยับตัวอะไรเลยอะชายคนนี้เกิดความสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวฟากันนะทำไมถึงนิ่งสงบได้ขนาดนี้ซึ่งชายคนนี้ก็ได้เล่าไปว่านี่เป็นเทคนิคพื้นฐานในการสร้างวงล้อแห่งชีวิตขึ้นมาใหม่ซึ่งวงล้อแห่งชีวิตมันจะแสดงถึงขอบเขตศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์หลังจากผ่านวงล้อรอบแรกแล้วอาณาจักรของวงล้อก็จะเปิดใช้งานรอบที่สองคือการตรัสรู้เรียกว่าอาณาจักรจิตวิญญาณรอบที่สามการไหลเวียนของเลือดเรียกว่าอาณาจักรสายรุ่งโลหิตรอบที่สี่ความแข็งแกร่งของกระดูกเรียกว่าอาณาจักรกระดูกและรอบสุดท้ายรอบที่ห้าเรียกว่าอาณาจักรซ่อนเร้นการบ่มเพาะทั้งหมดคือการฝึกฝนทางด้านร่างกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นยิ่งร่างกายแข็งแรงมากเท่าไหร่ความแข็งแกร่งก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นซึ่งตอนที่พระเอกอายุแปดขวบพระเอกสามารถเปิดวงล้อแห่งชีวิตได้พออายุสิบขวบก็ถึงขั้นอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณแล้วอีกขั้นก็จะเข้าสู่อาณาจักรสายรุ่งโลหิตแต่ทว่าดันเกิดเรื่องซะก่อนด้วยความที่พระเอกฝึกหนักเกินไป ทำให้ร่างกายของพระเอกเริ่มจะไม่ไหวส่วนไอ้ศิษย์หน้ามึนคนนี้มันก็มาด่าพระเอกเลยนะนั่นมันไม่ใช่อัจฉริยะคนแรกของหมู่บ้านหรอกขยะแบบนี้ก็ยังอยากจะมาเป็นผู้นำของเราอีกไอ้ศิษย์หน้าด้านหน้ามึนคนนี้มีนามว่าต้าหมิงซึ่งลูกน้องของมันเนี่ยก็อวยเลยว่าต้าหมิงเหมาะสมกับเป็นผู้นำของหมู่บ้านไอ้ต้าหมิงมันจะสั่งสอนพระเอกเอาคืนพระเอกที่พระเอกเคยสั่งสอนมันซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้สั่งสอนทำร้ายร่างกายอะไรขนาดนั้นอยากให้มันตั้งใจฝึกฝนก็เท่านั้นเองไอ้ต้าหมิงกำลังจะรังแกพระเอกแต่เสี่ยวโต้หยาก็เข้ามาห้ามเอาไว้ถ้าเจ้าจะทำอะไรเขาก็ข้ามศพข้าไปก่อนแล้วกันซึ่งนางไม่ยอมให้ไอ้ต้าหมิงแตะตัวพระเอกไปได้แน่พระเอกลุกขึ้นมาแล้วบอกให้นางหลบไปไอ้ต้าหมิงจะใช้โอกาสนี้รังแกพระเอกแต่ทว่าเสี่ยวโต้หยาก็ป้องกันการโจมตีของมันเอาไว้ซึ่งพลังของนางเนี่ยเอ่อล้นขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวทำเอาไอ้ต้าหมิงกระเด็นออกไปไกลเลยทีเดียวนางก็ไม่รู้เลยว่ากูมีพลังด้วยเหรอเนี่ยในระหว่างนั้นเองก็มีคนเป่าประกาศเตือนภัยในตอนนี้มีพวกสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาในหมู่บ้านชาวบ้านที่พอมีฝีมือต่างเข้าไปต่อสู้กับพวกมันนี่คือการต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดกับเผ่ามนุษย์ซึ่งผู้นำหมู่บ้านก็คือพ่อของพระเอกนั่นเองพ่อของพระเอกเนี่ยไม่รอช้าสั่งให้ทุกคนเข้าโจมตีทันทีไอหัวหน้าสัตว์ประหลาดก็สั่งให้ฝูงของมันเข้าโจมตีเผ่ามนุษย์ทันทีทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะกันไอหัวหน้าสัตว์ประหลาดเนี่ยโดนก่อนเลยโดนฆ่าตายไปซะแล้วดูเหมือนว่าพ่อของพระเอกจะจัดการสัตว์ประหลาดคนเดียวส่วนคนอื่นคอย support อยู่ด้านหลังฝีมือพ่อของพระเอกไม่ธรรมดาจริงๆสามารถจัดการสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเขาได้รวบรวมพลังมาที่หอกร่วมเป็นหนึ่งกับอาวุธแล้วปาอาวุธออกไปพลังการทำลายล้างของอาวุธทำให้พวกสัตว์ประหลาดตายเรียบและในที่สุดผู้นำของหมู่บ้านก็ชนะพวกสัตว์ประหลาดอย่างง่ายดายซึ่งถ้าไม่มีพ่อของพระเอกเนี่ยคงสู้ไม่ได้แน่เลยพ่อของพระเอกได้ลากจากฝูงสัตว์ประหลาดกลับไปด้วยตัดมาที่ทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งทหารกลุ่มนี้กำลังตามหาผู้พิทักษ์ทั้งสี่คนอยู่นะพวกเขาเดินทางมาไกลและเดินทางมานานหลายปีซึ่งโลกแห่งนี้ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากแต่ผู้อาวุโสท่านนี้เลือกที่จะค้นหาสี่ผู้พิทักษ์ในถิ่นทุรกันดารเผ่าพันธุ์มนุษย์นะมีต้นกำเนิดมาจากความยากลำบากต่อมาต่างก็พัฒนาแตกย่อยออกไปจนกลายเป็นผู้มีพรสวรรค์แต่น่าเสียดายที่สายเลือดมังกรจากดินแดนบรรพบุรุษนั้นเหือดแห้งเกินไปข้าได้ยินมาว่าลูกหลานบางคนของบรรพบุรุษยังคงมีชีวิตอยู่แต่ก็คงจะเหลือน้อยมากผู้อาวุโสคนนี้ก็มั่นใจเสียเหลือเกินว่าหมู่บ้านที่เขาจะไปเนี่ยต้องมีผู้ที่ถูกเลือกแน่นอนซึ่งหมู่บ้านที่พวกเขากำลังจะไปก็คือหมู่บ้านที่พระเอกอยู่นั่นเองหมู่บ้านแห่งนี้เรียกว่าหลงโถ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยหลงโถตุ้ยพ่อของพระเอกแบกหมูป่ามาให้พระเอกแล้วแกก็สั่งให้พระเอกถลอกหนังมันออกและเนื้อเก็บไว้กินเมื่อพระเอกเห็นสัตว์ตัวนี้แล้วเขาก็ได้นึกย้อนกลับไปในอดีตตอนนั้นพ่อของพระเอกกับพระเอกเนี่ยกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในป่าลึกซึ่งพระเอกเกิดความกลัวขึ้นมาเลยวิ่งหนีไปแต่ทว่าพระเอกดันหกล้มซะงั้นพระเอกกำลังจะโดนสัตว์ประหลาดแดกซะแล้วแต่พ่อก็เข้ามาขวางเอาไว้ได้ทำให้พ่อถูกโจมตีจนเป็นรอยข่วนที่หน้าหลังจากที่พระเอกเห็นพ่อเป็นแบบนี้แล้วความกลัวที่เขามีก็เริ่มหายไปข้าเป็นภาระของท่านพ่อจริงๆข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วข้าจะตั้งใจฝึกให้หนักเพื่อปกป้องท่านพ่อและหมู่บ้านกลับมาที่ปัจจุบันพระเอกเนี่ยก็พยายามถลอกหนังหมูป่าแต่ฟันยังไงก็ฟันไม่เข้าซึ่งพระเอกก็คิดเลยนะแม้แต่หมูที่ตายไปแล้วข้าก็ยังทำอะไรมันไม่ได้เลยข้านี้มันช่างไร้ประโยชน์จริงๆพระเอกก็ยังคงคิดหาวิธีเพื่อจะสร้างวงล้อแห่งชีวิตขึ้นมาใหม่ในระหว่างนั้นเสี่ยวโต้หยาก็เข้ามาหาพระเอกอยากจะช่วยพระเอกถลกหนังสัตว์ประหลาดตัวนี้พระเอกก็คิดเลยนะว่านางคงทำไม่ได้หรอกแม้แต่เจ้าก็ยังดูถูกพี่เหมือนกันหรอขนาดพี่ยังทำไม่ได้เลยข้าไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อยข้าเห็นพี่เป็นผู้กล้าอยู่เสมอถ้าวันนั้นไม่มีพี่แล้วก็ ข้าคงถูกหมาป่าฆ่าไปแล้วอ่ะพูดถูกใจจริงๆซะเหลือเกินวันนี้ข้าจะทำบาร์บีคิวให้เจ้ากินละกันอีกสองคนก็จะมาช่วยพระเอกอีกแรงซึ่งพระเอกก็บอกกับทุกคนไปว่าช่วยกันแบ่งเนื้อส่วนหนึ่งไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกคนจะได้มีความสุขเมื่อเรากินอาหารร่วมกันพ่อของพระเอกก็คอยแอบมองพระเอกอยู่เหมือนกันลูกชายข้าเจ้าช่างเป็นคนมีน้ำใจจริงๆเลยนะตัดมาที่ไอ้ต้าหมิงกันมั่งซึ่งในตอนนี้มันรู้สึกได้ถึงพลังเส้นลมปราณกำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายเรียกง่ายๆว่าวงล้อแห่งชีวิตของมันได้ตื่นขึ้นแล้วซึ่งพ่อของมันเนี่ยก็แสดงความดีใจด้วยจะเปิดเส้นลมปราณได้สำเร็จตอนอายุแค่สิบสี่เท่านั้นในอนาคตเจ้าก็จะไร้ขีดจำกัดตอนนี้จี้เสี่ยวฟาก็สูญเสียวิชาการต่อสู้ไปหมดแล้วดังนั้นในตอนนี้เจ้าโดดเด่นที่สุดในหมู่บ้านไม่มีใครสามารถเทียบได้ซึ่งพ่อเนี่ยก็อวยต้าหมิงซะเหลือเกินภูมิใจนู่นนี่นั่นซึ่งไอ้ต้าหมิงเนี่ยมีความคิดว่าจะไปที่บ้านของพระเอกเหมือนว่าจะไปเยาะเย้ยพระเอกอะไรอย่างนั้นน่ะว่ากูมีพลังเหนือกว่านะในระหว่างนั้นก็มีผู้อาวุโสมาถึงหมู่บ้านแล้วซึ่งเขาก็คอยสังเกตการเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เขาก็สัมผัสได้ว่าไอ้ต้าหมิงเนี่ยมีออร่าที่แข็งแกร่งมากเขามีความคิดว่าหากว่าไอ้ต้าหมิงเติบโตมากกว่านี้ก็คงจะมีรากฐานที่ดีเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตัดมาที่พระเอกของเราซึ่งพระเอกกำลังสอนวิธีการต่อสู้ให้กับเสี่ยวโต้หยาอยู่นะแต่ในระหว่างการฝึกสอนก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสี่ยวโต้หยาดันทรงตัวไม่อยู่ทำให้พระเอกโดนศอกนางไปเต็มๆเลยแล้วเสี่ยวโต้หยากับพระเอกก็ล้มลงไปซึ่งนางเนี่ยขึ้นคร่อมพระเอกแล้วเอาแล้วไงล่ะอ่ะท่านี้ได้เลยเนี่ย พระเอกโดนศอกเข้าไปขนาดนั้นเลือดกำเดาก็พุ่งสิครับซึ่งนางเนี่ยก็พยายามเช็ดให้พระเอกนางเนี่ยเป็นห่วงพระเอกมากแทนที่มึงจะรีบลุกออกอะยังจะนั่งทับตัวกูอีกนะเนี่ย รีบออกจากตัวข้าก่อนเถอะข้าหนักไม่ไหวแล้วกลุ่มผู้อาวุโสได้เข้ามาที่บ้านของพระเอกซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับเลยไม่รู้ว่าพวกท่านมาจากที่ไหนไม่ทราบมีธุระอะไรที่นี่หรือเปล่าพระเอกก็บอกให้เสี่ยวโต้หยาไปเอาเก้าอี้มาข้าจะให้ผู้อาวุโสเหล่านี้นั่งรอก่อนความที่พระเอกนิสัยดีมากพวกเขาก็เลยชื่นชมพระเอกเป็นคนมารยาทดีอะไรอย่างนั้นซึ่งไอ้ต้าหมิงเนี่ยถูกผู้อาวุโสเหล่านี้จับตัวเอาไว้มันก็ได้แต่ร้องเรียกให้พระเอกช่วยพระเอกก็บอกไปเลยจับเด็กงี่เง่าคนนี้มาทำไมซึ่งผู้อาวุโสก็บอกเหตุผลไปข้าแค่ต้องการอยากจะรับเขาไว้เป็นลูกศิษย์เสี่ยวโต้หยาเอาเก้าอี้มาให้แล้วพระเอกก็บอกกับนางไปอีกว่าเอากลับแก้มมาให้พวกเขากินด้วยซึ่งเก้าอี้ที่เสี่ยวโต้หยามาให้เนี่ยโคตรเล็กเลยใครจะนั่งได้วะเนี่ยโคตรเล็กเลยเล็กจริงๆนะเนี่ยมาตั้งสี่ห้าคนเอาเก้าอี้ตัวแค่นี้มาให้นั่ง ทหารคนนี้ก็ชื่นชมพระเอกอีกแล้วเจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดและสุภาพบุรุษดีใครสอนให้เจ้ากันพ่อข้าเองแหละที่สอนพระเอกก็บอกไปเลยทำไมไม่เอาข้าไปเป็นลูกศิษย์ล่ะเด็กงี่เง่าอย่างเขามีอะไรดีกันข้าเองก็มีร่างกายที่แข็งแรงและกระดูกที่แข็งแรงเหมือนกันทุกคนที่นี่ต่างยกย่องว่าข้าเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบร้อยปีทำไมไม่เอาตัวข้าไปแทนเด็กงี่เง่าคนนี้ซึ่งเหตุผลที่พวกเขาเอาต้าหมิงไปเพราะว่าต้าหมิงสามารถปลุกวงล้อแห่งชีวิตตื่นขึ้นได้แล้วเขาก็อยากเอาพระเอกไปด้วยนั่นแหละแต่น่าเสียดายที่รากฐานด้วยกำเนิดหรือวงล้อชีวิตของพระเอกได้เสียหายไปหมดแล้วทำให้พระเอกกลายเป็นแค่คนธรรมดาพระเอกก็ถามไปเลยมันมีวิธีที่แก้ไขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมซึ่งท่านผู้อาวุโส ก็ได้จับตัวพระเอกเอาไว้แกบอกกับพระเอกไปว่าหากเจ้าอยากซ่อมแซมรากฐานโดยกำเนิดจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเจ้าต้องฝึกจนถึงขีดจำกัดของรากฐานร่างกายของมนุษย์เพื่อทำลายพัฒนาการของร่างมนุษย์ให้กลับสู่รากฐานธรรมชาติแล้วเกิดใหม่แล้ววงล้อแห่งชีวิตก็จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งไม่งั้นเจ้าก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์ในระหว่างนั้นพ่อของพระเอกก็ได้ใช้หอกโจมตีใส่พวกเขาแต่ทว่าการโจมตีของพ่อพระเอกก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะทหารคนนี้สามารถหยุดการโจมตีไว้ได้อย่างง่ายดายพ่อของพระเอกไม่ยอมแพ้เขาได้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอาวุธเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าการโจมตีของพ่อก็คงไม่เป็นผลตามเคยเขาถูกฝ่ามือของทหารคนนี้โจมตีเข้าไปเต็มๆการโจมตีครั้งเดียวทำเอาพ่อของพระเอกสลบไปเลยทีเดียวเมื่อเสี่ยวโต้หยาเห็นพ่อของพระเอกถูกทำร้ายพลังของนางก็เอ่อล้นขึ้นมามหาศาลผู้อาวุโสเห็นพลังของนางก็อึ้งไปเลยนี่แหละคือสิ่งที่ตามหามานานในที่สุดข้าก็พบมันในที่สุดก็เจอมันสักทีผู้อาวุโสกำลังจะไปแตะตัวนางพระเอกของเราเมื่อเห็นแบบนั้นก็จะเข้าไปช่วยนางแต่ทว่าก็ไม่สามารถทำอะไรผู้อาวุโสได้เลยพ่อของพระเอกลุกขึ้นมาและจับตัวเสี่ยวโต้หยาหนีออกมาได้แต่นางก็ถูกแย่งชิงไปจากทหารคนนี้เพียงเวลาไม่นานชาวบ้านต่างแห่กันมาเพื่อจะมาช่วยพวกพระเอกต้าหมิงกับเสี่ยวโต้หยาถูกจับตัวเอาไว้พวกชาวบ้านที่จะเข้ามาช่วยต่างถูกทหารคนนี้จัดการจนเรียบในระหว่างนั้นตาแก่แขนเดียวก็เดินเข้ามาพร้อมกับอาวุธคู่กายของแกแกถือดาบและพุ่งเข้ามาด้วยความมั่นใจฟาดฟันดาบออกไปเข้าที่หัวทหารคนนี้เต็มๆซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะมันได้ใช้ฝ่ามือโจมตีตาแก่จนต้องถอยออกไปการโจมตีของตาแก่เมื่อกี้ทำเอาทหารคนนี้สลบลงไปเลยทีเดียวพวกมันต่างก็งงอะนะเป็นไปได้ยังไงหมวกที่ทหารใส่เป็นหมวกป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในระหว่างนั้นตาแก่ผู้อาวุโสของหมู่บ้านก็เดินออกมาจากประตูมิติซึ่งแกรู้ว่าพวกนี้คือใครพวกนี้ก็คือคนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองตาแก่ผมขาวบอกกับพระเอกว่าเจ้าไม่ต้องกังวลใจไปพ่อของเจ้าไม่เป็นอะไรหรอกแกบอกว่าคนพวกนี้เป็นคนดีไม่มีใครกล้าทำร้ายเสี่ยวโต้หยาไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคตก็ตามจะไม่มีวันนั้นหรอกตาแก่ผมขาวบอกกับทุกคนไปว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจโลหิตกำลังขยายอาณาเขตคนพวกนี้กำลังตามหาผู้ที่ถูกเลือกอยู่ซึ่งแกก็บอกให้พวกเขาปล่อยเด็กๆเพราะว่าแกจะพาเด็กๆไปกับพวกเขาเองตาแก่ผมขาวจะเอาเสี่ยวโต้หยาไปพร้อมกับพวกเขาแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะคิดว่าพวกเขาเป็นคนชั่วซึ่งนางเนี่ยก็ไม่อยากไปเหมือนกันอยากอยู่กับพระเอกที่นี่ตลอดไปแต่แก่ผมขาวก็บอกไปเลยสักวันหนึ่งพวกเจ้าจะได้พบกันอีกแน่นอนหลังจากที่พวกเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วพวกเจ้าค่อยกลับมาเจอกันเชื่อข้าเถอะนะเมื่อทั้งสองคนได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจในสิ่งที่ตาแก่พูดก่อนที่เสี่ยวโต้หยาจะไปนางได้มอบเครื่องรางให้กับพระเอกเอาไว้เครื่องรางนี้สามารถปกป้องพี่จากอันตรายได้พี่ต้องพกมันติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะพระเอกสัญญากับนางว่าจะต้องไปหานางแน่นอนในระหว่างนั้นอีกสองคนก็เดินเข้ามาซึ่งสองคนนี้ก็เป็นห่วงพระเอกมากเมื่อทหารคนนี้เห็นสองคนก็บอกเลยว่าเด็กสองคนนั้นก็ดูใช้ได้น่าจะนำกลับไปด้วยเมื่อชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็ต่อว่าเลยพวกเจ้าเป็นคนชั่วร้ายซึ่งตาแก่ก็มาอธิบายให้ฟังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้พิทักษ์เผ่ามนุษย์แม้ว่าภายนอกพวกเขาจะดูดุร้ายแต่พวกเขาต่างเป็นคนดีมอบเด็กๆเหล่านี้ให้กับพวกเขาดูแลเธอโลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่ต้องการคนรุ่นใหม่ไม่น้อยเพื่อปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามนุษย์ผู้อาวุโสคนนี้ให้เวลาสามวันอีกสามวันพวกเขาจะมารับตัวพวกเด็กๆไป เด็กๆทุกคนต่างมาบอกกับครอบครัวซึ่งพ่อของต้าหมิงเนี่ยบอกว่าวงล้อแห่งชีวิตของเจ้าถูกปลุกขึ้นแล้วควรจะออกจากหมู่บ้านเพื่อหาประสบการณ์การต่อสู้ไปฝึกฝนที่ภูเขาผู้พิทักษ์ซึ่งต้าหมิงเนี่ยก็รู้สึกกลัวเพราะได้ยินมาว่าที่ภูเขาผู้พิทักษ์มันอันตรายกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยซึ่งพ่อเนี่ยก็คะยั้นคะยอให้ต้าหมิงไปเจ้ามีโอกาสที่จะเหนือกว่าหูหน้าจีซานของเราได้ข้ามั่นใจว่าเจ้าจะทำได้พ่อแม่ของพวกเขาก็ตัดสินใจอยู่นานไม่อยากให้ลูกไปเลยแต่ก็ต้องยอมจำใจปล่อยให้ลูกๆไปอะนะหลังจากที่หลอกครอบครัวเด็กๆยอมให้เด็กๆไปกับพวกผู้อาวุโสแล้วพวกเด็กๆเนี่ยก็มาลาพระเอกซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้มอบเครื่องรางให้กับพวกเขาสามคนมันเป็นเครื่องรางมงกุฎที่พระเอกทำขึ้นมาเองเจ้านำสิ่งนี้ไปเพื่อจะแสดงถึงอำนาจของหมู่บ้านของพวกเราอย่าให้ใครมาดูถูกพวกเราได้มงกุฎของเสี่ยวโต้หยาพิเศษกว่าของคนอื่นนะนะเจ้ามอบเครื่องรางให้พี่พี่จะให้มงกุฎดอกไม้กับเจ้าในอนาคตมันจะได้เติบโตเป็นดอกไม้ที่สวยงามทั้งสามคนเนี่ยก็ไม่อยากไปหรอกนะอยากอยู่กับพระเอกที่ที่พวกเจ้าจะไปนั้นเป็นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดสำหรับเผ่ามนุษย์ของเราพวกเจ้าสามารถเรียนรู้และฝึกฝนวิชาความรู้ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆได้กินอาหารดีๆจงไปซะเถิดพระเอกจะรอแล้วกันเมื่อทุกคนแข็งแกร่งขึ้นแล้วพวกเราจะมารวมตัวกันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านเมื่อพวกเจ้ากลับมาพวกเราจะได้มาช่วยกันจัดการพวกหมู่บ้านอื่นที่ชอบมารังแกพวกเรายังไงล่ะพระเอกบอกว่าจะตามไปทีหลังแล้วกันแต่ว่าหมู่บ้านของพวกเราขาดผู้นำหมู่บ้านไปไม่ได้และในอนาคตข้าจะเป็นผู้นำของเผ่ามนุษย์ทั้งสามคนก็ยังเชื่อว่าพระเอกจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและเป็นผู้นำของพวกเขาตลอดไปเสี่ยวโต้หยาก็อยากจะไปขอร้องตาแก่ผมขาวให้พระเอกเนี่ยไปด้วยแต่มันก็คงเป็นเรื่องยากนะเสี่ยวโต้หยาให้หนังสือกับพระเอกไปซึ่งนางบอกว่าตาแก่ผมขาวให้นำมามอบให้กับพระเอกซึ่งมันเป็นหนังสือฝึกวิชาอะไรสักอย่างหนึ่งพระเอกบอกกับนางไปว่าข้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าอาการจะดีขึ้นและในภายภาคหน้าข้าจะไปหาพวกเจ้าตอนนี้ข้าก็คงต้องอยู่ที่หมู่บ้านต่อไปพระเอกได้บอกอำลาเสี่ยวโต้หยาซึ่งนางเนี่ยก็เป็นห่วงพระเอกนะคิดถึงพระเอกมากรักพระเอกมากอะไรอย่างนั้นก็เลยเข้ามากอดพระเอกแล้วนางก็จากพระเอกไปเรื่องราวในตอนที่หนึ่งถึงสิบก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับคลิปหน้าหากใครอยากให้ต่อโดยเร็วแบบว่ายี่สิบตอนอะไรอย่างนั้นขอไลค์สัก หกพัน ไลค์แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย